ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai War Machines วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับหนึ่งในขีปนาวุธที่ทรงพลังที่สุดในโลกในปี 2026 ซึ่งได้รับการพัฒนาและปรับปรุงประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือ DONGFENG 41 หรือ DF41 ขีปนาวุธข้ามทวีปจากประเทศจีนที่มีความสามารถในการโจมตีได้ทุกจุดบนโลกภายในไม่กี่นาที ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ไม่เพียงแต่เป็นอาวุธเชิงกลยุทธ์ของจีน แต่ยังถือเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทางการทหารในยุคใหม่ และแน่นอนว่าชาวไทยผู้สนใจในเทคโนโลยีด้านกลาโหมก็ไม่ควรพลาด DF-41 หรือ DONGFENG 41 ในเวอร์ชั่นใหม่ปี 2026 นั้นถูกออกแบบมาให้มีความแม่นยำยิ่งขึ้น เร็วขึ้นและมีพิสัยไกลกว่ารุ่นก่อนหน้า โดยสามารถยิงได้ไกลถึงประมาณ 12,000 ถึง 15,000 กิโลเมตร ซึ่งหมายความว่าสามารถโจมตีเป้าหมายในสหรัฐอเมริกา ยุโรป หรือแม้แต่จุดสำคัญทางทหารทั่วโลกได้ในเวลาอันรวดเร็ว นอกจากนี้ DF-41 ยังสามารถบรรทุกหัวรบได้หลายลูก หรือที่เรียกว่า MIRV Multiple Independently Targetable Reentry Vehicle โดยในรุ่นปี 2026 นี้มีความสามารถในการบรรทุกหัวรบได้มากถึง 10 หัวรบ ซึ่งสามารถแยกเป้าหมายและโจมตีหอลายจุดพร้อมกันได้ภายในครั้งเดียว ทำให้การป้องกันด้วยระบบต่อต้านขีปนาวุธธรรมดาแทบจะไร้ผล รถขนส่งและปล่อยขีปนาวุธหรือ TEL Transporter Erector Launcher ที่มาพร้อมกับ DF-41 ก็ได้รับการพัฒนาเช่นกันโครงสร้างที่ใหญ่ขึ้นล้อที่เสริมความแข็งแรงและระบบควบคุมการยิงที่ล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายได้ในทุกสภาพพื้นที่ทั้งภูเขา ทะเลทราย หรือแม้แต่พื้นที่ชื้นแฉะอีกทั้งยังสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างลับๆ โดยไม่ถูกจับตาจากดาวเทียม หลายคนอาจสงสัยว่าเหตุใดขีปนาวุธนี้ถึงเป็นที่จับตาอย่างมากในปี 2026 นั่นก็เพราะว่าในสถานการณ์โลกที่มีความตึงเครียดอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ทำให้ทุกประเทศต้องหันมาเสริมแสนยานุภาพทางทหารให้แข็งแกร่งมากขึ้น การที่จีนสามารถพัฒนา DF-41 ให้มีความสามารถระดับนี้ได้จึงส่งผลต่อดุลอำนาจในภูมิภาคโดยตรง อีกประเด็นที่น่าสนใจคือการเคลื่อนไหวของประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน รวมถึงประเทศไทย ซึ่งแม้ว่าเราจะไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการใช้อาวุธประเภทนี้ แต่การติดตามและศึกษาเทคโนโลยีทางทหารของประเทศมหาอำนาจเป็นสิ่งสำคัญ เพราะจะช่วยให้เราเข้าใจถึงแนวโน้มและทิศทางขององค์การป้องกันประเทศ รวมถึงการวางยุทธศาสตร์ในอนาคต DONGFENG 41 ปี 2026 ยังใช้เทคโนโลยีการหลบหลีกขั้นสูงหรือที่เรียกว่า Penetration Aid ไม่ว่าจะเป็น decoy ระบบก่อกวนเรดาร์หรือการเปลี่ยนเส้นทางแบบฉับพลันขณะตกกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ ซึ่งทำให้ระบบต่อต้านขีปนาวุธของศัตรูตรวจจับได้ยากมาก ในด้านพลังขับเคลื่อน DF-41 ใช้เชื้อเพลิงแข็งแบบหลายขั้นตอน Solid Fuel Multi-Stage ที่สามารถทำให้ขีปนาวุธพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วภายในไม่กี่วินาที ต่างจากรุ่นเก่าที่ใช้เชื้อเพลิงเหลว ซึ่งต้องใช้เวลานานกว่าในการเตรียมยิง และมีความเสี่ยงสูงกว่า ภาพล่าสุดที่ได้มีการเปิดเผยออกมาในปี 2026 แสดงให้เห็นว่า DONGFENG 41 ถูกจัดแสดงในงานสวนสนามระดับชาติ พร้อมด้วยหน่วยทหารจีนที่ยืนตรวจสอบอย่างเข้มงวด และที่น่าสนใจคือยังมีภาพจำลองจากการฝึกซ้อมที่เผยให้เห็นว่ามีการใช้ระบบควบคุมผ่านดาวเทียมแบบเรียลไทม์ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้การยิงแม่นยำถึงระดับ Sub-Meter Accuracy ในมุมของไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การศึกษาขีปนาวุธเช่น DF-41 เป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างมากไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของเทคโนโลยี แต่ยังเป็นการติดตามสถานการณ์ด้านความมั่นคงที่อาจส่งผลต่อภูมิภาคในระยะยาว หลายประเทศเริ่มหันมาศึกษาและฝึกอบรมเกี่ยวกับการป้องกันภัยจากขีปนาวุธ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาเรดาร์การสร้างระบบสกัดกั้นรวมไปถึงการวางแผนยุทธศาสตร์ระดับชาติ สำหรับเพื่อนๆชาวไทยที่ติดตามช่อง Thai War Machines มาโดยตลอดพวกเราจะยังคงนำเสนอข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารใหม่ๆทั่วโลก โดยเฉพาะในฝั่งเอเชียไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตเครื่องบินรบ รถถังปืนใหญ่ขีปนาวุธและระบบป้องกันภัยทางอากาศ หากคุณมีคำถามเกี่ยวกับ DF-41 หรือขีปนาวุธข้ามทวีปอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นของสหรัฐรัสเซียหรือเกาหลีเหนือสามารถพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลย เราจะหาข้อมูลและวิเคราะห์ให้ในคลิปถัดไป หรือหากคุณอยากให้เราทำคลิปเปรียบเทียบระหว่าง DF-41 กับขีปนาวุธรุ่นอื่นๆ เช่น Minuteman III ของสหรัฐหรือ-28 รูปีซาแมตของรัสเซียก็แจ้งเราได้เลยครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thai War Machines เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาทางทหารที่เข้มข้นและน่าสนใจแบบนี้ในทุกสัปดาห์ ช่องของเรายินดีนำเสนอเนื้อหาสำหรับผู้ที่สนใจเทคโนโลยีทางการทหารยุคใหม่ โดยเน้นการอธิบายให้เข้าใจง่าย สนุก และน่าติดตามสำหรับชาวไทยทุกคนแล้ว พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ